ใครเป็นบ้าง เจ็บป่วยเล็กน้อย แต่ไม่อยากไปโรงพยาบาล หาข้อมูลก็ไม่ค่อยแน่ใจ หรือใครเคยมีอาการเหล่านี้ ยิ่ง search ยิ่งกังวล งั้นอย่า search ให้กังวลใจอีกเลยค่ะ เรามาปรึกษาคุณหมอกันเลยดีกว่า Krungthai-AXA ประกันชีวิตขอแนะนำบริการพบแพทย์ออนไลน์ หรือ TeleHealth ที่จะช่วยให้การหาหมอสะดวกสบาย จนใครๆก็บอกว่าวงการนี้เข้าแล้วออกยาก ไม่ต้องเสียเวลาไปโรงพยาบาลเป็นวันๆแบบที่เคย เพราะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน คุณก็สามารถปรึกษาแพทย์ได้ภายใน 3 นาที เรื่องค่าใช้จ่ายยิ่งไม่ต้องกังวลสำหรับลูกค้าที่มีผลประโยชน์ผู้ป่วยนอก หรือ OPD ใช้บริการได้โดยไม่ต้องสำรองจ่าย หรือหากไม่มี OPD ก็ใช้บริการได้นะคะ แต่จ่ายผ่านบัตรเครดิต บัตรเดบิต ตามค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นได้เลยค่ะ เรื่องยาก็มั่นใจได้ เพราะหลังคุยกับคุณหมอแล้ว จะมีเภสัชกรโทรมาอธิบายการใช้ยา พร้อมแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับยาที่ได้รับ หลังจากนั้นก็รอรับยาที่บ้านได้เลย ลูกค้า Krungthai-AXA ประกันชีวิต สามารถใช้บริการได้ง่ายๆตาม 2 ขั้นตอนนี้เลยค่ะ 1. ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Emma by AXA 2. ลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนเพื่อเข้าใช้งาน จากนั้นกดปุ่ม TeleHealth พบแพทย์ออนไลน์ได้เลยค่ะ เรื่องสุขภาพต้องสะดวก รวดเร็ว เชื่อถือได้ และปลอดภัย รู้แบบนี้แล้วรีบทำประกันสุขภาพของ Krungthai-AXA ประกันชีวิตเอาไว้เลย จะได้มีบริการดีๆ อย่าง TeleHealth ไว้คอยดูแลคุณนะคะ